ผิดผิด
เสียงไม่ได้ ถึงกินนะครับ
มันติดไอ้นี่อะไรนะ
ไหนดูกระเป๋าสิแม่
เดี๋ยวเลยจ้า
โพสต์อยู่เหรอ
ฉันแพ็คของก่อนจ้า
ฟังเนาะ
ออนไลน์อยู่เหรอ
ไม่
ฟังเนาะ
ฟังสิคะเพิ่งโพสต์
เขาก็ไปแล้วก็รู้ได้เข้าวันนี้
ก็ได้แต่แรง
ให้
ชื่อ
5 บาท 10 บาทก็เอา
แล้วก็ ซื้อกับที่อันนี้ขายกันละเดี๋ยวก่อน
เพิ่งโพสต์ออเดอร์ก็มาเลยจ้า เฮงเฮงปังปังนะคะ
ปูริเย่
ปังปูริเย วันนี้จัดไปจ้า
ตกลง Wi-Fi เข้าได้ยังพี่หวัน
ยังจ้า ใช้ในส่วนตัวอยู่นะคะกับห้องไฟนะคะ กรุณา service ลูกค้าด้วยนะคะ
ปวด
นี่ค่ะ
ความคิดมีปัญหา